อ่ามื้อนี้นะครับใครเข้ามาก็ ถือว่า โชคดีนะครับ จะมา แบ่งปันพี่น้องแนวทางนะตำ ตำไทยตำลาวนะครับ นะ พอเพจนี้นะครับให้ก่อนนะครับคราวที่แล้วก็ไลฟ์สดให้ไปที่รัฐบาลเนาะ และก็ลงคลิปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขแม่ฮันนี่นะไลฟ์สดในเพจนี้คือฟันสองนะครับพี่น้อง ผลที่ออกโอ เกินคาดนะสองมาบนมาล่างนะครับและสองสี่และ สองหกนะครับนะ เพจนี้นะครับก็ น่าจะเป็นสองงวดนะนะงวดนี้สองสี่และสองหกงวดก่อนฟัน ก่อนหน้าโน้นนะครับก็น่าจะเป็น ฟันฟรีในเพจนี้นะครับก็เต็มเต็มเลย นะครับออกนะสามตัวก็คือ และเป็นสองสี่หกนะครับ และ เลขธูป นะครับก็ นะลงเป็นคลิปในเพจนี้นะครับ ที่ไป ขอพรแม่ฮันนี่นะครับซึ่งมันตรงกับเลข วิ่งเงินล้านนะครับวิ่งสองนะครับก็มาเต็มๆนะครับอ่ะจะได้เทียบเคียงเรียบเรียงให้ นะครับดูแล้วจะไม่ปล่อยไว้โดนในพี่น้องดูแล้วก็จะลบ <laughs> เดี๋ยวมันดังมันอั้นเนาะมันมีปัญหาในส่วน คลิปลงให้ไปเมื่อวานนะครับก็ กระเบิงเงาเรื่องใครยังไม่เห็นนะครับ คลิปที่ บนแม่ฮันนี่ไว้นะครับว่า ถ้า หวย รัฐบาลเข้าเนาะมันสองหกแล้วก็ ส่วนสามตัวบ่ได้เอามาลงให้ <laughs> เพราะคุณนายเพิ่นเป็นคนขอโดยตรงนะครับก็ไม่ได้ดูกันเนาะ ก็ขอได้หางเดียวเม็ดเดียวนะครับได้สามสองสี่ มาเต็มๆแล้วก็ของอาจารย์ในส่วนเป็นเลขธูป นะก็เอาเฉพาะของตัวเองลง นะครับแล้วก็ส่วนที่ลงนั่นก็คือของอาจารย์เด้อเห็นแล้วนะครับทุกคน ตำฝั่งโขงนะครับ ได้เอามาลงไหมเนี่ยไม่ตำฝั่งโขงแถวเวียดนาม ตามนี้นะ นะครับ ท่านบ่ล่ะ นะครับใครดูไลฟ์สดหรือเพจนี้อาจจะจะจะไม่เคยติดตามก็ ก็จะไม่รู้เนาะนะครับนะ เดี๋ยวก็จะอธิบายความนะครับนะบางทีไม่เข้าใจไม่รู้ว่าที่ให้นี่มันสูตร ของอาจารย์เนี่ยมันเป็นสูตร ฮานอยปกติและ วี ไอ พี แต่ถามว่า ห้ามไปไปเล่นอย่างอื่นน้อยอื่นได้ไม่ได้เมื่อไม่ได้ห้ามแต่ว่าโอกาสความน่าจะเป็นมันน้อยพี่น้อง มันจะเป็นปกติและ วี ไอ พี ส่วนมากจะเป็น วี ไอ พี ถ้าถ้ามาปกติไม่มามันจะเป็นพิเศษกับ วี ไอ พี พิเศษมาได้ไหมมาได้เหมือนกันแต่บางคนไม่รู้ ไปเล่นตั้งแต่น้อยอะไรกาชาติน้อยเฉพาะจิตโน่นนี่นั่นโอ้ยพอมาออกเต็มเต็ม วี ไอ พี โอ้ยไม่ถึงก็ไม่ได้ฟังนะครับเพราะนั้นมันจะเป็นนอยปกติและ วี ไอ พี แต่ไม่ได้ห้ามก็ถึงบอกนะเน้นการรูดแล้วมันหนักเพราะทำไมอาจารย์ให้ สามตัวชุดเดียวก็คือตัวเน้นนะครับเพราะ สูตรของมันมันมัดมันชนมากมันจะมาสองตัว ตรงๆใน วี ไอ พี ตลอดนะครับถึงเป็นหางเดียวแต่จะรู้กันคือต้องเน้นการรูดเพราะ เราแข่งกับโปรแกรมเอาตามนั้นนะครับนะ ต่อไปนะครับนะตำราวปูปลาร้าใส่น้ำปลาร้าปรุงรสก่อนพาจวดนะครับ แซ่บทุกขวดนัวทุกคำคือตัวนี้ วันพุธที่ยี่สิบสาม เป็นเก่าพี่น้อง นะ รูดนะเน้นการรูดและตัวเน้นคือที่หูเนาะ ถ้าว่าตัวเน้นเนี่ยดูเลขชุดสี่ตัวเนาะนะทางไทยเราเขาก็จะเอาสองตัว บนกับสองตัวล่าง มารวมกันก็เป็นเลขชุดสี่ตัว นะครับเลขสามตัวชุดเดียวนี่แหละก็คือตัวเน้นก็คือเลขท้ายสรุปแล้วก็คือเก้าแปดแปดเก้าหรือสามเก้าเก้าสามนั่นแหละคือตัวเน้น บางคนกับบ่หูเปลี่ยนสัมปปิสีหูบ่หูเจ้ารูดเอานะ เอาเสียน้องกินเอาหนากวางรูดเสร็จแล้วไม่เล่นเลขสามตัวหกกลับจนสี่ก็ได้หรือมาเพิ่ม สองหางเนี่ย อันนี้คือที่ให้มาคนที่ติดตามมา มานาน นะ กสิตัวเลขที่ไป แก้บนนะครับก็ลงอยู่ในคลิปนั้นแหละตัวสุดท้ายชัดๆแม่จงดลบันดาลให้สามตัว ตรงๆในงวดวันที่หนึ่งสิงหาเด้อ เดี๋ยว สาม เจ็ดสามพี่น้องเอาไว้ให้ได้เจ็ดสาม เจ็ดสามเจ็ดสี่ เนี่ยสามคักๆเดี๋ยวนะ อ่าเจ็ดสามละเนี่ย ชัดแจ้งแดงแจ๋ เอาเจ็ดสามทั้งสามเจ็ดนั่นแหละเจ็ดสามเจ็ดสี่ สี่เจ็ดสามแล้วเลขสามตัว เนาะเมีย ว่าให้ปังๆคือเก่าเด้อแม่เด้อชัดแจ้งคือว่าอีหลีนะ สี่เจ็ดสามพี่น้องนะสี่เจ็ดสามเด้อนี่ สี่เจ็ดสามพี่น้องอ่ะ ประมาณนี้แหละ สี่เจ็ดสาม โอเค เฮงๆด้วยๆเด้อร่ำรวยกันทุกคนนะครับอ่ะ สี่เจ็ดสามหลายคนรู้เลขวิ่งของอาจารย์นะครับซึ่งเดินดีงวดนี้คือตัวนี้ นะ ฟันตัวนี้ นะครับเดี๋ยวมันจะให้ตัวไหน มันอาจจะบ่ตรง กับเลข เลขธูปนะครับก็ไม่ได้ก็บ่ได้นั่นก็พิจารณาเอาเพราะงวดที่แล้วอาจารย์ให้สองมันตรงกับสองหกเลขธูปเด้ นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาดูชุดเต็มนะครับเอามักน้ำบอละเก่าเพราะว่ามันเดินมาตั้งแต่ศูนย์ ก่อนหน้าโน้นแต่หน้าโน้นมันไม่ได้มาตรงๆมันอาจจะ เลขวิ่งเงินล้านก็เข้าตลอดอยู่ก็เป็นศูนย์หก ฟันสี่สี่หกฟันสองก็สองสี่สองหก เก้างวดนี้เป็นตัวไหน นะครับอ่ะใครพร้อมแล้วอ่ะตำไทยพี่น้องคอนเบิงอีกจักหน่อย เช็คสัญญาณอ่ะพิมพ์ตำไทย เห็นแล้วนะครับนะ ขยายความในตัวเด่นนะครับเด่นเก้าคือ นะอาจารย์ก็บอกว่าที่ไลฟ์ในเพจออกรพลังเลขนำโชคเนาะ ให้ไปแล้ว บอกในในแล้วใครจำทะเบียนรถของอาจารย์ได้นั่นแหละมันมีอยู่ชุดสามตัวเห็นว่าพี่น้อง <laughs> เห็นไหมอ่ะตามนี้เลย นะครับนะดูเลขท้ายเลขสามตัว นะครับ คือตัวเน้นนะ ที่อาจารย์พูดเป็นในในคือเลขทะเบียนรถของ อาจารย์เองก็คือในหางสุดท้ายนะพี่น้อง นะ ก็เลยไม่เอาขึ้นก่อนแล้วก็เอาเรียงไปตามตามหลักของเลขเนาะนะก็คือชอบเลขทะเบียนรถของตัวเองนั่นแหละ แต่เพราะมันมันมัดกันนะมัดกันในหางสุดท้าย ถามว่าชอบทุกตัวไหมในชุดนี้ชอบทุกหาง ชอบทุกหางแต่เราจะหนักในตัวหาง ชุดสามตัว นะก็จะบอกอย่างนี้เดี๋ยวค่อยดูในโค้งสุดท้าย นะครับโค้งสุดท้ายเพราะเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันโค้งสุดท้ายก็จะมาประมาณวันพุธ ที่สามสิบเพราะเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวันหวยออกวันที่หนึ่งนะครับออกวันศุกร์ที่หนึ่ง นะ ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเก้านะ อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันในวันที่สามสิบนะค่อยว่าเนี่ยเพราะฉะนั้น คิดแล้วก็แคปไว้เดี๋ยวอาจจะลบเดี๋ยวพี่น้อง นะอาจจะลบในให้เวลาอยู่ประมาณ สี่ห้าโมงเย็น นะประมาณนี้ นะครับ ก็ติดตามเพจนี้จะเห็นก่อนเพื่อนนะครับขอทุกคนโชคดี